สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำการทดลองกระป๋องเชื้อเพลิงแบบพกพาแบบนี้ ว่าจะสามารถนำไปใช้ในป่าได้จริงหรือไม่ เห็นต่างประเทศมักจะเอามาทำเก็บไว้และพกใส่เป้ให้ดู แต่ก็ยังไม่เคยเห็นตอนใช้งานจริง วันนี้เราเลยจะมาทำการทดลองต้มไข่ให้สุกในกระป๋องกาแฟเก่าที่เหลือใช้ ว่าแล้วก็ลองไปลงมือทำกันเลย เริ่มต้นเราจะใช้กระป๋องนมเปล่าและเศษกิ่งไม้นำมาเหลาให้แหลม เพื่อใช้พยุงเศษภาชนะหุงต้ม เพื่อป้องกันการหกเวลาน้ำเริ่มเดือด และรักษาระยะให้อากาศสามารถลอดผ่าน สร้างระยะห่างระหว่างหม้อต้มกับเชื้อเพลิงไม่ให้ดับลงครับ ตามด้วยเทียนไขซึ่งเราก็จะพยายามใช้วัสดุให้คล้ายกับต้นฉบับให้มากที่สุด ซึ่งอันที่จริงเราก็สามารถใช้น้ำมันพืชเก่าทดแทนเทียนไขได้เช่นกัน ตามด้วยแผ่นกระดาษลังซึ่งหาได้ทั่วไปนำมาทำเป็นเชื้อไฟเปรียบเสมือนไส้เทียน ตอนทำการจุดสร้างเชื้อเพลิงนั่นเอง และเนื่องจากกระดาษแข็งนั้นมีขนาดที่ใหญ่เกินไป เราจึงต้องลดขนาดแบบหยาบๆ เพื่อไม่ให้สูงหรือต่ำกว่าขอบด้านบนของกระป๋องเชื้อเพลิงที่เราจะใช้ จากนั้นก็ทำการม้วนเพื่อเตรียมเสียบเข้าไปในกระป๋องให้พอดี ก็จะได้กระป๋องเชื้อเพลิงในแบบของเราแบบนี้ ซึ่งอาจจะแตกต่างจากต้นฉบับมาบ้าง เพราะเราเน้นสิ่งของที่หาได้ตามพื้นที่ทั่วไปและหาง่าย เพียงแค่พอใช้และใกล้เคียง ต่อไปเราก็จะนำเทียนมาจุดเพื่อหยดน้ำตาเทียน ให้ขี้ผึ้งชโลมไหลลงไปเคลือบตัวกระดาษที่เราม้วนไว้ให้ทั่วในกระป๋อง และเนื่องจากกระป๋องของเราค่อนข้างลึก จึงต้องใช้เทียนจำนวนที่มากตามไปด้วย จากนั้นก็ลองจุดดู และนำเศษกิ่งไม้ที่เหลาตรงปลายแหลมไว้เสียบดินรอการต้มในขั้นตอนต่อไป จากนั้นเริ่มทำการตั้งกระป๋องที่มีไข่ไก่ดิบและน้ำพอท่วมตั้งห้อยไว้เพื่อรอรับเชื้อเพลิง และเราจะมารอดูกันว่าน้ำจะเดือดจนสุกได้หรือไม่ แล้วสถานะของกระป๋องเชื้อเพลิงจะใช้ได้แค่ไหน เราไปรอชมด้วยกันเลยครับ ในขั้นตอนตอนนี้แนะนำให้หาน้ำอุณหภูมิเย็นๆมาไว้ใกล้ๆ และระวังเปลวไฟกับความร้อนให้ดี หรือจะเตรียมว่านหางจระเข้ไว้ก็ดีนะครับ จากการสรุปผลการทดลองนะครับ เราจะเห็นได้ว่าจะมีการดับของเชื้อเพลิงจากกระป๋องบ้าง เนื่องจากสถานการณ์จริงจะมีลม มีความไม่เสถียรในการเลี้ยงไฟให้สม่ำเสมอ จึงต้องมีการเฝ้าสังเกตการอยู่ตลอดเวลาระหว่างการต้ม เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเชื้อเพลิงกระป๋องเล็กๆใบนี้จะสามารถนำมาต้มไข่จนสุกน่าพกพาเหมือนในคลิปที่ทำมาพกโชว์มากน้อยแค่ไหน เราลองไปแกะดูผลลัพธ์ของเรากันดูครับ ผลสรุปไข่สุกระดับเวลดันเลยนะครับ ถือว่าความร้อนใช้ได้เลย ก็ถือว่าเชื้อเพลิงทำมือแบบพกพาที่เราเห็นกันในคลิปสั้น หรือคลิปจากคนเดินป่าจากที่ต่างๆนั้น สามารถนำมาใช้สอยได้จริงนะครับการันตี หากใครมีวิธีแปลกใหม่มาแนะนำ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ ใต้วิดีโอหรือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ ตอนนี้แอดต้องขอตัวไปชิมไข่ของผลการทดลองครั้งนี้ก่อน ขอบพระคุณทุกท่านที่ชมจนจบวิดีโอนี้ และเช่นเคย ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทดลองในครั้งนี้ด้วยนะ ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ